รหัสแห่งนักสำรวจ สิบเอ็ด สัจธรรมที่จะเปลี่ยนความล้มเหลว ให้กลายเป็นเข็มทิศควอนตัม
การตื่นรู้อันยิ่งใหญ่ การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Fifth Elements นะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันในเรื่องที่เราทุกคนต่างก็รู้จักและคุ้นเคยกันดี นั่นคือเรื่องของความผิดพลาดหรือความล้มเหลวครับ ลองนึกย้อนกลับไปตอนที่เรายังเป็นเด็กน้อยกำลังหัดขี่จักรยานเป็นครั้งแรกดูสิครับ ภาพนั้นยังชัดเจนในความทรงจำของพวกเราหลายคน ใช่ไหมครับ ความตื่นเต้น เสียงหัวใจที่เต้นรัว การทรงตัวที่สั่นคลอน และแน่นอน การล้มครั้งแรก หัวเข่าถลอก มีน้ำตาซึม แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น เด็กน้อยคนนั้นร้องไห้ ทำแผล แต่แล้วในวันต่อมา เขาก็กลับไปที่จักรยานคันเดิมอีกครั้ง เขาล้มอีก และก็ลุกขึ้นใหม่อีก จนในที่สุด เขาก็สามารถทรงตัวและปั่นจักรยานไปข้างหน้าได้อย่างสง่างาม นี่คือสภาวะตามธรรมชาติของเราครับ คือการเรียนรู้ผ่านการลองผิดลองถูก แต่เมื่อเราโตขึ้น โปรแกรมบางอย่างจากสังคมก็ถูกติดตั้งลงในตัวเรา เราเริ่มถูกสอนในโรงเรียนว่าการทำผิดคือสิ่งที่ต้องได้คะแนนน้อย หรือถูกทำโทษ เราเห็นในโลกออนไลน์แต่ภาพความสำเร็จของคนอื่น จนทำให้เรารู้สึกว่าการเดินทางของเราที่เต็มไปด้วยการสะดุดล้มนั้นเป็นเรื่องที่น่าอาย เราจึงเริ่มกลัวความผิดพลาดครับ ความกลัวนี้ทำให้เราหลายคนไม่กล้าที่จะลองขึ้นไปขี่จักรยานคันใหม่ๆในชีวิตอีกเลย แต่วันนี้เราจะมาถอดรหัสและติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่กันครับ เราจะเปลี่ยนมุมมองต่อการลองผิดจากหายนะ ให้กลายเป็นการเก็บข้อมูลที่ทรงพลังที่สุด นี่คือ สิบเอ็ด สัจธรรมที่จะติดตั้งเข็มทิศควอนตัมลงในจิตวิญญาณของนักสำรวจอย่างคุณครับ ข้อ หนึ่ง ความล้มเหลวไม่ใช่การลองผิด แต่คือการหยุดอัปเดต คุณไม่ได้ล้มเหลวเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดในการลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับ แต่คุณจะล้มเหลวก็ต่อเมื่อ คุณไม่กล้าลองใหม่อย่างชาญฉลาดขึ้น หลังจากได้รับข้อมูลจากความผิดพลาดนั้นแล้ว ลองนึกภาพนักพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ พวกเขาปล่อยโปรแกรมเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ออกมา แล้วก็พบว่ามันมีบั๊กหรือข้อผิดพลาดเต็มไปหมด พวกเขาหยุดสร้างเลยไหมครับ ไม่เลยครับ พวกเขานำข้อมูลความผิดพลาดเหล่านั้นกลับมาแก้ไข แล้วก็ปล่อยเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ออกมาเรื่อยๆ การลองผิดคือส่วนหนึ่งของกระบวนการ แต่การหยุดเรียนรู้และอัปเดตตัวเองต่างหาก คือความล้มเหลวที่แท้จริง ข้อ สอง บางครั้งมันไม่ใช่ทางที่ผิด แค่เคลื่อนความถี่ที่ไม่ตรงกัน บางครั้งสิ่งที่คุณทำแล้วไม่สำเร็จ ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นผิดหรือแย่เสมอไปนะครับ มันอาจเพียงพลังงานที่ไม่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ของคุณ ณช่วงเวลานั้น หรือจังหวะของจักรวาลอย่างไม่เหมาะสม เหมือนกับการที่คุณพยายามจะปลูกดอกไม้เมืองหนาวในฤดูร้อน ไม่ว่าคุณจะดูแลดีแค่ไหน มันก็อาจจะไม่งอกงาม ไม่ใช่เพราะเมล็ดพันธุ์ไม่ดี แต่เพราะเวลาและสภาพแวดล้อมอย่างไม่ใช่ จงเรียนรู้ที่จะมองมันเป็นความไม่เข้ากันทางพลังงาน แทนที่จะมองเป็นการตัดสินคุณค่าในตัวคุณ ข้อ สาม คนที่สมบูรณ์แบบคือคนที่ยังไม่ออกจากสถานีอวกาศ คนที่เคยผิดพลาด คือคนที่ไม่เคยเดินทางไปไหนเลยครับ หากคุณยังล้ม ยังสะดุด ยังพลาดอยู่ นั่นคือหลักฐานที่ชัดเจนว่า คุณกำลังอยู่ในสนามจริง คุณคือผู้เล่น ไม่ใช่ผู้ชม จงภูมิใจในทุกรอยแผลและทุกคราบดุนของนักสำรวจ เพราะมันคือเครื่องหมายยืนยันว่า คุณกำลังใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญครับ ข้อ สี่ คุณต้องยอมเดินผ่านโซนรกร้าง เพื่อค้นพบโอเอซิส ไม่มีนักสำรวจในประวัติศาสตร์ ที่ค้นพบดินแดนใหม่อันอุดมสมบูรณ์ โดยไม่เดินทางผ่านพื้นที่แห้งแล้ง ทุรกันดาร หรือเต็มไปด้วยอันตรายมาก่อน การยอมเดินผ่านเส้นทางที่ไม่ใช่ คือส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการค้นหาเส้นทางที่ใช่อย่างแท้จริง ทุกเส้นทางที่ผิดพลาดคือข้อมูลที่ช่วยตัดตัวเลือกที่ไม่ใช่ออกไป และทำให้เข็มทิศของคุณชี้ไปยังทิศทางที่ถูกต้องแม่นยำยิ่งขึ้น
ห้า ความลังเลคือตัวขโมยเวลาไม่ใช่การกระทำ เวลาในชีวิตของเราไม่ได้สูญเสียไปกับการลองผิดหรอกครับ แต่มันสูญเสียไปกับการเอาแต่คิดวิเคราะห์และลังเลจนไม่ได้เริ่มลงมือทำอะไรเลยต่างหาก การกระทำที่ผิดพลาดอย่างน้อยก็ยังให้ข้อมูลและบทเรียนกลับมา แต่ความลังเลและความกลัวไม่ให้อะไรเราเลยนอกจากความว่างเปล่าและการเสียดายในภายหลัง หก ทุกความผิดพลาดคือการอัปเกรดเกราะพลังงาน ความผิดพลาดไม่ได้ลดทอนพลังชีวิต หรือคุณค่าของคุณนะครับ ในทางกลับกัน มันคือการฝึกฝนภาคสนามที่ช่วยปรับจูนและเสริมความแข็งแกร่งให้กับจิตใจ และจิตวิญญาณของคุณ ทุกครั้งที่คุณล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ เกราะพลังงานของคุณจะหนาแน่นและทนทานขึ้นกว่าเดิม คุณจะกลายเป็นคนที่สงบขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้น และไม่หวั่นไหวต่อพายุลูกเล็กๆ อีกต่อไป เจ็ด การลองผิดคือการสแกนหาพลังที่ซ่อนอยู่ คุณไม่มีทางรู้เลยว่า ยานอวกาศที่เรียกว่าตัวตนของคุณ นั้นมีศักยภาพซ่อนอยู่มากแค่ไหน หากคุณไม่เคยลองนำมันไปทดสอบในสนามจริง ทุกครั้งที่คุณลองทำสิ่งที่ไม่ถนัด หรือไม่เคยทำ มันคือการเปิดระบบสแกนเพื่อค้นหาขีดความสามารถ และพลังใหม่ๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ บางทีความผิดพลาดในการลองทำสิ่งหนึ่ง อาจจะทำให้คุณค้นพบพรสวรรค์ที่แท้จริงในอีกสิ่งหนึ่งก็เป็นได้ แปด ความสำเร็จคือผลพลอยได้ของการรู้จักตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ไม่จำเป็นต้องรู้มากกว่าคนอื่นในทุกเรื่อง แต่สิ่งที่พวกเขามีอย่างแน่นอนคือ ความเข้าใจในตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้นในทุกๆ ครั้งที่พวกเขาทำพลาด พวกเขารู้ว่าจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองคืออะไร อะไรได้ผล อะไรไม่ได้ผล และจะปรับกลยุทธ์ของตัวเองอย่างไรในครั้งต่อไป ความสำเร็จจึงเป็นเพียงผลพลอยได้ของการเดินทางเพื่อทำความรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นนั่นเอง เก้า ทุกการลองผิดคือบัตรผ่านสู่มิติถัดไป จงมองทุกความผิดพลาดเป็นเหมือนตั๋วหรือคีย์การ์ดที่คุณได้รับเพื่อใช้ผ่านประตูไปสู่ด่านต่อไปของเกมชีวิตครับ มันคือการจ่ายค่าหน่วยเครดิต เพื่อปลดล็อกบทเรียนและโอกาสในระดับที่สูงขึ้น หากคุณไม่เคยผ่านด่านที่ง่ายกว่า คุณก็จะไม่มีวันได้รับอนุญาตให้เข้าไปเล่นในด่านที่ท้าทาย และมีรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ สิบ ใช้พลังงานสร้างโอกาส ไม่ใช่สร้างกำแพงแห่งความกลัว คุณมีพลังงานและความตั้งใจในแต่ละวันอย่างจำกัด คุณสามารถเลือกได้ว่าจะใช้มันไปกับการสร้างกำแพงแห่งความกลัว ที่คอยป้องกันคุณจากความผิดพลาด ซึ่งจะทำให้โลกของคุณเล็กลงเรื่อยๆ หรือจะใช้มันเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้ตัวเอง ได้ลองได้เรียนรู้ และได้ขยายขอบเขตของตัวเองออกไป
สิบเอ็ด ความผิดพลาดคือครูฝึกส่วนตัวที่จักรวาลส่งมาให้ บางทีความผิดพลาดที่คุณกลัวนักหนานั้น อาจเป็นของขวัญและครูฝึกที่ดีที่สุด ที่จักรวาลคัดสรรและส่งมาให้คุณโดยเฉพาะก็ได้นะครับ มันคือป้ายราคาที่คุณต้องจ่าย เพื่อแลกกับสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง การเติบโตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะซ่อนอยู่หลังความผิดพลาดครั้งสำคัญเสมอ บทสรุป พลังของการลองผิด ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณถอยหลัง แต่มันคือกระบวนการคัดกรองอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ช่วยแยกนักสำรวจตัวจริง ออกจากนักฝันที่ไม่เคยลงมือทำ แล้วการลองผิดครั้งสุดท้าย ได้มอบเข็มทิศอะไรให้คุณบ้างครับ
รับฟังจบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ และก่อนจากกันในวันนี้ ผมขอใช้เวลาตรงนี้ เพื่อจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจากใจจริงเลยนะครับ สำหรับทุกการรับฟัง ทุกการติดตาม และทุกการสนับสนุนที่มอบให้แก่กันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการกดสมัครสมาชิกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือการสนับสนุนผ่านช่องทางต่างๆ โดยที่ผมอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นใคร ทุกอย่างมีความหมายกับผมมากจริงๆนะครับ มันเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่ผมได้ทำเนี่ย มันมีความหมายและเดินทางไปถึงใจของเพื่อนๆ และเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่ดีที่สุด ที่ทำให้ผมอยากจะค้นคว้าและสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไป เพื่อให้เราได้เติบโตไปพร้อมกันในบ้านหลังนี้ Fifth Element ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers